เจอกันตอนเช้าจ้า เนี่ยพี่น้องเนี่ยย่างทุลักทุเลมานี่ มาหาแม่นกเด้นี่จ้ะ นัดกัน นัดเจอกัน จุดนัดพบว่าซั่น เพิ่นนัดให้มาหยังน้อ เดี๋ยวเจอกันจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าแม่นกนัดมาหยัง ที่ทำงานเพิ่นว่าซั่น เพิ่นว่ามาเอาของว่าซั่นพี่น้อง บ่ได้เจอกันโดน ว่านัดว่าสิไปหากัน เมื่อวานนี่ก็ติดประชุม ติดประชุมธุรกิจ <laughs> 100 ล้านจ้ะ เนี่ย อันหิมะสูงๆ จั่งสิได้ตักถิ่มเด้จ้ะ ได้เอารถเทดำไปตักถิ่มจ้ะ ตรงนี้มันละลายบ่ทัน มื้อนี้แดดอีกแล้วจ้ะ แดดออกอีกแล้ว เดินซอกหาแม่นกจ้ะ จักเพิ่นอยู่ประตูใดพี่น้อง เออ ใส่ละ เสียงแว่วๆ ทางนี้ โอ้ พุ้น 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 เห็นแล้ว เห็นแล้วจ้ะ เห็นแม่นกแล้ว โอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งของฝากเพิ่นพี่น้อง
เอาความสวยมาฝากจ้า สวัสดีค่ะ เอาความสวยไปฝากพี่ติ๊ก
<laughs> จ้ะ มาเอาของกับแม่นก แม่นกเฮ็ดงานจ้า
เอาความสวยไปฝาก สตาร์ท สบู่นาริตะ แล้วก็กาแฟนาริตะ นี่มะม่วงความ
จ้า กีโตด ขอบคุณหลายๆ <laughs> ไปละพี่น้องกลับบ้าน เดี๋ยวเราไปเปิดของว่าแม่นกได้อีหยังมาให้แน่จ้ะ เจอกันที่บ้านต่อจ้ะ นี่จ้ะของฝาก ของฝากแม่นกเด้อจ้ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฝากมาให้ว่าซั่นพี่น้อง นี่จ้ะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นปลาร้าสับนะคะ ปลาแดกบองพี่น้อง หมากม่วง แล้วก็สบู่นาริตะ แก้สิวแก้ฝ้า เพิ่นว่าผิวเนียน เพิ่นว่าพี่น้อง เดี๋ยวจะลองใส่เบิ่ง ขอบคุณนะคะ น้องนาริตะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือกาแฟนาริตะจ้ะ เดี๋ยวสิกินลองเบิ่งพี่น้อง แม่นกเพิ่นว่าบ่ค่อยหิวข้าวว่าซั่น นี่เด้อจะสั่งจองได้นาริตะ อันตอนแรกว่าสิสั่งมาขายจ้ะบัดนี้มันเสียภาษีอยู่ฟินแลนด์นะจ้ะแต่ค่าส่งก็แพงพร้อม ถ้ามันดีอีหลีถ้ามันแพงก็คงจะมีคนสั่งล่ะจ้ะ เนี่ย ผู้ใดกินก็ว่าดีเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิลองกินเบิ่งเด้อข้อยสิชั่งน้ำหนักไว้ ว่าเริ่มต้นที่เท่าใดแล้วหลังกินสิเท่าใด ประมาณในกล่องนี้มี10ซองเนาะจ้ะฝากด้วยนะคะ กาแฟนาริตะ แล้วก็สบู่นาริตะจ้ะจะลองกินดูเบิ้งลูกอมโอเล่พี่น้อง ของประเทศไทยหากินยากเด้อจ้ะโอเคนะคะ ฝากด้วยนะคะ กาแฟนาริตะ สบู่นาริตะ สินค้าเพิ่นหลายอย่างอยู่เด้อพี่น้องผู้ละไอ้ทางเมืองไทยเพิ่นขายเพิ่นหาอีหยังก่อนละหึหาคนขายอยู่จ้ะหาคนโปรโมทให้อยู่ติดต่อได้นะคะ